นี่นะคะทุกคนเรามาย่าง
เอาเพิร์จะไปทาป้าอ้อยทุกคนนะ
กล้วย นะคะ นี่ กล้วยน้อย กล้วยหักมุกสุกเผากินดี
หาเอา
กล้วยบวชชีกินแล้วชื่นใจนะคะ อันนี้เป็นกล้วย กล้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้กินไหม อร่อยแค่ไหนเราไม่รู้นะคะรู้แต่ว่า
ใครมึงตื่นเนี่ย
ย่างให้ ปั๊บป๋า
เธอขี่เต้นแบบนี้เฮ้ยเพื่อนขี่รถจะเอาค่าจุ่ม
นี่นะคะ นี่ป้าป๋าเขา
ขี่ทางนี้
ชอบกินอยู่แล้วนะคะอันนี้
เธอก็ขี่ทางผิด
ชอบกินกล้วยย่าง ชอบกินกล้วยต้ม
เธอก็บอกว่าทางผิดเธอก็นั่งดีๆ
นะคะ ป้าป๋าของเรานะคะชอบกินอ
เพื่อนเราต้องขี่เครื่องบิน
ของที่โบราณโบราณนะคะของสมัยก่อนนะคะ
เฮ้ยเพื่อนเราขี่เครื่องบินกันเอาขาลงให้เพื่อนขี่ทางนี้ เครื่องคุณอยู่นี่นะ
ป้าป๋าเป็นคนที่ชอบกินมาก
อะไรทางนี้เธอก็เอา
ส่วนเราไม่ชอบนะคะแต่ว่า
เอาเธอเนี่ยมันมีหน้าจอเนี่ยไม่ใช่จอมึง
อันนี้ก็ มาช่วยกันทำให้ป้าป๋ากินนะคะ
คอมพิวเตอร์อยู่ดีจ้า มันจะขี่
นี่ นี่
เฮ้ยเธอแมว
เมนู เมนูอร่อยอร่อยของ ท่านประธานของเรานะคะทุกคนบอกเลยว่า
เอาโพสดูแมว เอาโพส เธอทางนี้
สุดยอดมา
แงงแงงแงงแง
กทุกคนวันนี้ อร่อยจริงอร่อยจังต้องยกให้
บ้านยืนลูก ใครเขียนหน้าไว้แล้ว
ย่างกล้วยหักมุกนะคะ
หน้าสีดำ
บาย